ทุกคนวันนี้แสงก็จะพามารีวิวสกุชชี่ทำเองนะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นซาลาเปา ตัวนี้ก็เป็นตัวอะไรไม่รู้อะ ไม่ค่อย slow เลยไม่ slow เลย นิ่มมาก แต่นี้จะแข็งหน่อย แสนจะมาสอนจะไม่ได้สอนหรอกจะมาบอกเฉยๆ วิธีทำก็คือ ต้องมี ฟองน้ำ แล้วก็ตัดตามรูปตามใจที่อยากได้ เทปกาวสองหน้าแปะ แล้วก็เอาทิชชู่มาแปะ แล้วก็ตัดส่วนเกินออก แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็ว่าตกแต่ง แล้วก็ทำหนาๆไปเรื่อยๆเลย หนาๆตามความต้องใจ ถ้ายิ่งหนาก็ยิ่งสโลว์ แต่ถ้าแนะนำอยากได้อยากเล่นจริงๆก็ซื้อแค่นี้ บ๊ายบาย